ผมก็มารันอินประมาณนี้แหละทุกคน วันละห้าหกโลนี่แหละ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ จะออกมารันอินนะทุกคนรันอินรถนะเพราะว่าคันนี้ผมไม่ค่อยได้ขี่นะทุกคนนะจอดไว้อย่างเดียวเลยคันนี้ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเอาออกมาขี่นะทุกคนขี่ไม่ไกลอ่ะ ขี่แถวบ้านอะไรเงี้ย ประมาณวันละห้าหกโลก็พอแล้วทุกคน ไม่ต้องขี่ไกลนะคันนี้นะ มันไม่ค่อยสมบูรณ์นะผมว่าเท่าที่ผมขี่ดูนะ น้ำมันมันบาง บางแบบหัวคันเร่งตอนแรกอะผมเติม อี ยี่สิบแล้วแบบ ผมไปเปลี่ยนน้ำมันไงทุกคน เปลี่ยนเป็น อี แปดห้า มันก็เลยบางแต่ผมยังไม่ได้อะไรนะ เปลี่ยนนมหนู ใช่ครับ เพราะว่าผมตอนแรกอะผมจูนไว้ อี ยี่สิบพอดีแล้วแล้วก็ผม ไปเปลี่ยนน้ำมันแต่ผมยังไม่ได้จูนใหม่ ใช่ครับทุกคนก็ประมาณนี้แหละ ขี่เร็วไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำมันบาง กลัวลูกมันติดด้วยอ่ะ ช่วงล่างก็ไม่ค่อยดี ขี่ออกมารันอินนะครับทุกคนแถวบ้านนี่แหละ แถวตัวอำเภอนะทุกคนนะ ตัวรถมันพังด้วย น้ำมันก็บาง ขี่ไกลก็ไม่ค่อยได้ <laughs> รันอินยังไม่ผ่านเลยทุกคนเพราะว่าผมจอดอย่างเดียวนะ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งเองนะที่ผมขี่อ่ะ อย่าออกมานะลูกพี่ เดี๋ยวผมจะขี่กลับละ <laughs> พอตรงไปนู่นแล้วผมว่าไม่ work อ่า ก็ล้อๆแถวนี้แหละผมว่าผมรันอินนะ ผมไม่ค่อยขี่ไกล น้ำมันบางผมไม่ได้เปลี่ยนนมหนูอ่ะทุกคน ซัดไม่ได้เพราะว่าลูกก็ฟิตด้วยน้ำมันก็บางกลัวมันแบบร้อนจัดอ่ะเพราะว่าน้ำมันมันบางไงทุกคน ขี่แบบยืนพื้นแบบนี้ไปก่อนนะครับทุกคน ต้องไปเปลี่ยนนมหนูใหม่นะผมว่า มันบางเพราะว่าตอนผมจะออกมามันก็แบบมันวอดอะทุกคน น้ำมันมันน่าจะบางนะผมว่า แบบต้อง กลับไปเปลี่ยนนมหนูใหม่นะทุกคน แล้วเราก็เอาออกมารันอินหน่อย ไม่ได้ขี่รันอินหลายอาทิตย์แล้วอะทุกคน โอ้โหเติมคันเร่งนี่แบบหน่วงหน่วงเลยอะ นมหนูไม่พอทุกคน รู้เลยแหละ ผมก็มารันอินประมาณนี้แหละทุกคน วันละห้าหกโลนี่แหละ